ว่าเชื่อไหมไอช็อตเมื่อกี้ไอช็อตไอคู่เมื่อกี้เดี๋ยววันคุงชอบมาเปิดย้ำๆแน่เลย
ไม่คะตัดไปแล้วกูไม่อัดเนาะ
อ๋อ
ไม่แต่
แต่สุดท้ายนะ
ไมตี้เล่นดีจริง
ไมตี้เล่นดีอยู่แล้วของก็โหดด้วยประเด็นอะ
ของก็แรงด้วยอีดอก
ใช่ใช่
จริงๆพาวิทน่ะมันแรงจัดไง
ไออี
อย่าว่า
ใช่ยิงแรง
แต่ตัวบุกเลยตัวกันก็ดี
ไอ้เหี้ย เบบี้ ทั้งเซ็ต เบบี้ทั้งเซ็ต วอทัวร์แบบนี้ไหมเนี่ย
ไปคิงกับกู เหี้ยพี่เจ ดุกดุย ดุกดุย
ดุกดุย
ดุกดุย ไอ้เหี้ยชื่อใหม่
พี่นิวนี่ก็ฝัดเพลงอย่างเดียวนี่
อย่ายุ่งกับกู
Incredible ว่ะ ไม่ได้เห็นแบบสัญลักษณ์ตัวรูปกิวแบบนี้แบบ ตั้งแต่ แรกๆละ นานจะ
คิวเนี่ยเหรอ
ใช่
ไม่กิวเก่าเขาไงหรือว่า
มันเป็นกิวก่อนที่มันเป็นกิวมาตั้งแต่เซิร์ฟแรก
GG อ่ะ
ใช่ใช่
ไอของเบบี้อะนะ
ใช่ใช่ผม
ใช
ใช่ใช่
เคยอยู่เนี่ยไอ้
่
Incredible เนี่ย
อ๋อ
Incredible
มาสงสัยเขาวอทัวร์เขาจะทำคิวนี้ว่ะ
เหมือนเขาเพิ่งกลับมาเขาน่าจะเอาเข้าวอทัวร์มั้งครับ เขาน่าจะเอาแกงนี้เข้าวอทัวร์น่าจะเก็บเบบี้ไว้
ใช่น่าจะเปลี่ยนใช่น่าจะเปลี่ยน
น่าจะเอาแกเอาเข้าวอ
ใช่ใช่เพราะว่า รอบแรกเอาเบบี้มารอบสองเล่นวันพีซรอบสามน่าจะเล่น Incredible ที่เลย7 วิเลยเหรอของวันคุง
ก็ดีกว่ากูอ่ะ20 วิอีดอก
ก็จริงอย่างเงี้ย
ก็จริง ไม่รู้ว่ามันปรับยังไงอ่ะน่าจะอยากแต่ว่าต้องรอให้คนมาปรับให้
เอาดิ
พิมพ์มากอีดอก
มันมีอยู่นะมึง
รำคาญพิมพ์อยู่นั่นแหละ
อะไรอ่ะ
อีตัวนั่นน่ะในแชทโลกน่ะ
อย่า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 
<laughs> คัวรีแม็กก็เหรอ
อืมคู่อริ
สกิลนี่เหรอ
อย่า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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอกิวหมายถึงว่าตัวแชท
คนละเกมใน ROV ค่ะ
อ๋อ
แชทโลกไงแชทโลก ROV อีแม่มันก็ด่าผมไปทั่วเลย
ไม่เดี๋ยว ใช่ทำตัวแบบนี้แหละพี่แม็กอะ มึงก็ไปสแปมมาเลยไปกด ulti ใส่มารัว
ชอบพวกตรงเว็บพนัน
ๆเออ
ไม่พี่อยู่ เรียกลูกพี่อยู่มาคุยกับหนูดิหลายรอบละ
ทำไมอ่ะ
เข้าห้องมืดเหรอ
โหดชิบหายเลย
อินี่บัฟ
ก็ไม่เว้นเนาะ
อินี่ อินี่บัฟเด็กนะอีดอก
เอาง่ายอีกละ
พี่ยูไปเอาลูกไปเอาลูกมาบัฟดิ
นอกหยิบพวกเดือนนึง
เออกูดีดหูให้แค่นั้นแหละ
กูจะกองหูวี่โลกหน้าต่างนะเนี่ย
วอมาแล้ววอมาแล้ว
เอาแล้วเอามาจริงด้วยไอ้เหี้ย
ต้องโดนเกฟแล้วอย่างเงี้ย
เอาไป
เฮ้ยเอาวะ
ฟังวอทัวร์อยู่ ฟังวอทัวร์อยู่เอาไปไปไป
กูตัดให้เฟิร์สสวยอยู่นะ
เอสเคโอเวอร์ช็อตลุกขึ้นมาอี
เก็บเราเสาแล้วก็อี
เอาแล้วโดนว่ะ
ยกก่อน
นี่วิทูนียกส่วน
นี่พี่บอสก็มาเชียร์นี่คาสโนวา
Y2K สู้
คาสิโนว่ะ
อะไรเขาไม่ได้อ๋อไม่ได้ลง
รอบหน้าก็ชวนพี่บอสลงดิ วันเสาร์ ชวนแก
ก็ไม่ที่จริงอ่ะคือไม่รู้ไง
ใช่ใช่
ว่าพี่บอสจะเล่น
จะว่างไหมใช่เดี๋ยววันเสาร์หน้าลองถามแกก็ได้ ถ้าแกว่างก็เอาแกลง
ถ้าพี่บอสว่างก็เอาลงไปแล้ว
ใช่
นนท์มันบอกพี่ว่ามันจะไปหาสาวสักทีใช่ไหม
อีกแล้วเหรอ
ไปสักที่เถอะนนท์ไปไหนก็ไป
เออเวลารับคน Y2K อ่ะเดี๋ยวเอารูปนนท์แปะไปด้วย
จริง
จริง
กิจกรรมแก๊ง
แบบหายใจไม่ออกอ่ะอีดอก
เฮ้ยทิวทิวเหล่าฟรีด้านบนว่ะแต่ตายไปแล้ว
โอ้ยเฮียกลางเขาไม่มีเหล่าสาวแต่เขา
ทำไมเขาเล่นกันดูเนิบๆจังเลยอีดอกไม่แบบหวือหวาเหมือนครั้งที่แล้ว
สวยเฟิร์สยกสวย
ยกอีกรอบ
สวย
โอ้ อีดอก
นายกต่อ
แนงไปยกเสาเลย
ยกเสา
วิ่งกับ
ยกเสา
ยก
ยกเสา
นะเองอยู่นะ
แรงดิทำไมจะไม่แรงดูดิ
โอ้ยอีดอกกระเทย damage แรง overload แล้ว
แล้วเหล่าฟรีอ่ะแล้วเหล่าฟรี
ไอ้เหล่าแรงจัดเลยอ่ะ
อุ้ยถ้าช็อตเมื่อกี้ยกนะ
ไปไหนเสายังไม่แตก
เออเหี้ยรีบอีดอก
กลัวไม่ได้วิ่งเข้าบ้านเขามั้ง
เออ
พี่บอกผมกำลังตกใจครับ
แพทริก
อ๋อเอวเอว
เลนนี่ตายกับแพทริกตายโอ้ยช็อตเยอะช็อตเมื่อกี้
เหลาแม่งเหลาฟรี
เฮ้ย ไหนมัน นิ้วมันไวจัดเลยนะ
บนแตก
ตายไม่มี
โอ้โหเรามันเซลแรงจัด
เฮ้ยไม่มีเหลาสาวนี่
โอ้ไม่มีเหล่าสาวแรงจัดเฮีย
ที่ลาเป็นเซลก็เกิน
แรงเกิน
ทำของเหนือมนุษย์ไปแล้วนี่อยู่คนละเซิร์ฟตอนนี้
ผู้เล่นเซิร์ฟไหนดี
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ไหนมานาเต็มอะ
เฮียแรงจัด
ไอ้เหี้ย
ใจกูตายเลยกระเทยบอก
ไปแล้วเรามันเซลเข้าไปแล้ว
มินอี้
เอ้า
ไม่โดน
โอ้3 นาทีเขาทำแตก3 แก้วเลย
เต็ม
ใช่
จุดยอด อีกระเทยอีกระเทยหน่อย
มานาเขาเหนือไอ้ damage เขาเหนือมนุษย์ไปแล้ว
เออเราก็ทำแก้วเขาแตกแล้ว
แพทริกมีโลอีแล้วเว้ย
แตกแล้วแตกแล้ว
จิวกลับไป
ลาพันเซลเข้า อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
ล่างมานาเต็ม
เอา ไม่นะฮัลโหลฮัลโหล
บุ้มบุ้มโอ้โห
ตัดตัดต้องตัดโอ้โห
เราเป็นเซล
โอ้โหเลย
แรงมาก
ดาบยก
ดาบยกว่ะตอนแรกมาเล่นอะไรเดี๋ยวเปลี่ยนดาบยก
แรงจัด
โอ้ยยังมาช็อตเดียวเองอ่ะ
แล้วของเราจะเข้าได้บ่
บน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 
เอามานี่
โอ้ยเหี้ย
เอามาทำไมล้างเอามานี่
แล้ว
ไปล้างน้ำมูกก่อน
โอ้โหแล้วหลุดหลุดโอ้โห
โอ้โหหายหมดแล้วล่ะปานกู
ตายแล้วหลุดหมดนะหลุดนะ
ล่างหลุดบ่อยจริงอ่ะ
จริงล่างหลุดบ่อยมาก
ตั้งแต่เมื่อเกมที่แล้วแล้ว
ไม่ล่างหลุด
โอ้ดัน
โอ้โหล่างหลุด
แล้วยืนยิง
ยกนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องยกแล้วบน
เกมเมื่อกี้
เลือดเลือดเลือดเสาไปแล้ว
ไวจัดไวจัด
เอา
กรีนคิวเวอร์
วิกตอรีนำล่องวิกตอรีนำล่อง
อีดอกเดินเข้ามาปานไม่มีตัวกันไหม
ยก
ไป
ต้องรอพี่นายไปยกอีก
อีกที
สวยพี่ทิว
สวย
โอ้โห
เอ้าเราโดนจับ
โอ้โหจับแม่นมาก
ออกแล้ว
เอา
กีฬาพันเซลวิ่งยาวไปเลยค่ะลูก
เดี๋ยวดูล่างเข้า
กลางสอง
ไอ้บอสเกมเมอร์แม่งเสียทุบง่ายมากเลยเกมเนี้ย
โอ้โห
บ้านไม่มีอะไรให้ขโมยแล้วอ่ะ แล้วบนเข้าแพทริกยก
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
ก็คือตอนนี้เขาเข้าร่าง3ตัวเลยไหม
ใช่ใช่มันเข้าสามอยู่แล้วพี่สามตัวนี้เข้าตลอดเลย
โอเวอร์เรา Y2K เข้าไม่ได้นะ3ตัว เพราะว่ามี4ตัวโอเวอร์มีแค่4ตัว
มีแต่อะไรเนี่ยมาพร้อมกันหมดเลยอีดอก
โอ้เคาน์เตอร์
จริงๆเขาแบบพยายามตายพร้อมกัน
อยู่บอกให้กูด้วย3-1
โดนยกเลยตรงกลาง
โอ้แก๊งเรามีแค่4ตัวพี่
ใช่
ใช่มี4ตัว
ไม่ต้องอันนี้เลย
น่าจะมีแค่อีกแบง
ไม่ต้องนี้เลยเพราะว่า <laughs> ไม่ต้องโทษเลยว่าทำไม damage ไม่มี ดอกมี4ตัว
damage ตัว
ผม
damage มีตัวเดียว
ของ EPC ก็แรงนะอีดอก damage 200,000นี้
สวย
ไม่แรงยังไงเอาปากกามาวง
เราเล่นกันโคตรดีเลยนะแบบสู้เจมดีสูสีมาก
สนุกสนุกแต่ว่ามันก็จะเป็นจังหวะที่เราพลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยแหละปกติ
จริงถ้าเรามีโอเวอร์เพิ่มตั้ง3ตัว แล้วเล่นกับเจมดีสนุก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เราหลุดนะล่างหลุด
ล่าง
จู
เขาจุดบักด้วย อุ้ยตัดได้อยู่ตัดได้อยู่
โอ้โห
โอ้โหเยอะเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้
แล้วดูแพทริกยกแน่เลยตรงกลาง
ติดยก
ติดตัวเดียว
เอ้า
เมียตัดสินใจดีแต่ว่าผิดจังหวะไปหน่อยอ่ะทิวทิวมิเตอร์สมินอ่ะถ้าเข้าได้คือดีอ่ะ
ยก
ติดควร
โดนเรียบร้อย
สวย
โอ้โหแม่งเลือดเสามันไม่ลดเลยเหรอวันนี้
อีดอกมึงไป บอกทีมงานว่าให้ปิดแชทโลกได้อีดอกรำคาญ
เออเนี่ยทิวได้เข้าอยู่เนี่ยตอนเนี้ยจะยิง ปับอีกทีนึง ปับ
ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เหี้ยโคตรแรง
ต้องกันดีๆอ่ะจังหวะเนี้ย
พลาดช็อตเดียวนี่คือเรียบร้อย
เข้าได้ก็
ปั่นจัดเลย
ปั่นดิ
ทำไมมันพูดมากจังวะอีดอกเนี่ย
โอ้ยเยอะนี่
มันแพ้ได้ มันไม่มีอะไร
ครับพี่
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย โคตรแรง กูดูไม่ทันเลยเมื่อกี้ดิ
โอ้ทิว5 ล้าน
หานอีดอก
เมื่อไหร่อีนี่จะโดนแบน